สวัสดีครับ Vogue Thailand ครับ ผมเจมีไนน์นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำ What's in my bag กันนะครับ อย่างแรกนี่ละกัน โทรศัพท์ครับ ใช้ทุกวันครับ ซัมซุงเท่านั้นครับ <laughs> เลิศมากอย่างที่สอง card holder ครับ เป็นอะไรที่ใส่บัตร ซึ่งก็มีบัตรหลาย ๆ อย่าง บัตรคอนโด บัตรเครดิต บัตรนู่น บัตรนี่ แล้วก็บัตรประชาชน ใบขับขี่ ได้เลยครับ นี่ครับ อืมเป๋าตังค์ครับ อย่างที่อยู่ในชื่อเลยครับ เอาไว้เก็บตังค์ครับ ซึ่งก็นี่เศรษฐีเงินสด เพิ่งกดมา
แสดงว่าเป็นคนชอบพกเงินสดใช่ไหม
อืมไม่ครับ แต่ว่าพอไม่มีนี่แหละ ก็เลยไปกดมาเยอะ ๆ เลย ผมเพิ่งไปกดมาเลยไง ก่อนหน้านี้ไม่มีเลยเวลาขึ้นทางด่วนอะไรอย่างเงี้ย บัตร Easy Pass หมดอะ ก็ลำบากอยู่เหมือนกัน อุ้ยนี่นี่ตรงนี้ก็จะมีพวกบัตรที่ไม่ได้ใช้แล้ว นี่บัตรนักเรียน บัตรรอดอ เรียบร้อยอันนี้ power bank ครับ ขาดไม่ได้เลยครับ ใช้โทรศัพท์ทั้งวันก็ต้องมี power bank แบตหมดก็เท่ากับเราตายไปด้วยอีกคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นผู้ช่วยชีวิตเรานะครับ นี่ครับยาดมครับ ขาดไม่ได้ครับ ตอนนี้ต้องใช้ครับ โอ้สดชื่น นี่ครับ เอ่ออันนี้ผมเป็นโรคหอบครับ อันนี้ก็เลยต้องใช้ยาเวลาฉุกเฉิน เวลาอาการกำเริบก็ต้องพ่นครับ เอ่ออะไรอีก อันนี้ อันนี้ category เดียวกัน อันนี้ก็สำหรับหอบเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นตัวควบคุมอาการฉีดเช้าเย็น เหมือนเภสัชเลยวะ <laughs> อันนี้ครับ ยาอีกแล้วครับ เป็นยาละลายเสมหะครับ เอาไว้ใส่กับน้ำก่อนร้องเพลงช่วยได้เยอะ อันนี้ครับ ยาพ่นจมูกครับ อันนี้ก็สำหรับใครที่คัดจมูกนะครับพ่นเลย อ๋อ yeah อันนี้ยาฆ่าเชื้อครับ ต้องกินให้หมดแผงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว เอ่อ เรียกว่าอะไร ดื้อยาครับ อันนี้เซอร์เทคครับ กินเวลาที่แพ้ครับ อันนี้เอ่อยาแก้หวัดครับ ประมาณเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารครับ เป็นคนที่ขี้แพ้ <laughs> อันนี้เอ่อยาพ่นเวลาที่เอ่อจะไปร้องเพลงหรือจะไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมีสักหน่อยเพิ่มเสริมสร้างบุคลิกภาพนะครับ อันนี้ครับคอนแทคเลนส์ครับ Acuvue ครับ ใช้เวลาแบบเผื่อออกงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สักนิดหนึ่งให้มันเท่ขึ้นมากุญแจรถครับ เอาไว้ขับขี่ครับกุญแจรถอีกอันหนึ่งครับอันนี้รถตู้ครับ อันนี้นะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นสเปรย์พ่นปาก แต่ว่าบ่ใช่ มันคือน้ำหอม นี่ผมรู้สึกว่าไม่มีพวกพกพาพวกนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยถ่ายมา อันนี้ใช้หมดแล้ว แล้วก็ไปล้าง แล้วก็ใส่มา แล้วก็ สิบห้าบาทครับ แล้วก็ใบกำกับภาษีครับ ตอนนี้นะครับ <laughs> ตอนนี้ใช้กระเป๋าของโปโลอยู่ครับ นี่ เป็น feel ไปชายหาดได้นะ อันนี้ผมชอบใส่ของได้เยอะดี มีช่องๆ ให้เก็บเยอะงดงาม ถ้ามาขอยืมก็ให้นะ แต่แปรงสีฟันเนี่ยอาจจะให้ยืมไม่ได้ แปรงสีฟันโทรศัพท์นี่ให้ให้เอาไปใช้ในบางโอกาสได้ แต่ว่าถ้าเอาไปเลยไม่ให้ <laughs> ครับ โทรศัพท์กับ power bank ครับนี่ขาดไม่ได้เพราะว่ารู้สึกว่าใช้ชีวิตกับโซเชียลกับโทรศัพท์กับนู่นนี่ตลอดเวลาทั้งวันเลยก็เลยน่าจะสำคัญที่สุด ของขวัญที่ชอบมันชอบหมดเลยอ่ะให้ให้อะไรมาเราก็ appreciate ไงแบบกับสิ่งที่เขาให้มาแต่ว่าคือเราเราก็ไม่ได้มีสิ่งที่แบบเราอยากได้อะไรเจาะจงอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูที่เจตนาของคนให้แล้วก็ดูที่วาระโอกาสที่เขาให้แล้วกันว่ามันมีอะไรที่มันเหมาะสมกับตอนนั้นหรือว่าอุ๊ยอันนี้ไม่ได้ expect ว่าเขาจะให้แต่เขาให้อะไรเงี้ยก็ก็พิเศษแล้วไม่ไม่มีของอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษ ให้ ดี วาย งงสิ ดี วาย คืออะไร ดี วาย คือแบรนด์เสื้อผ้าของผมไง นี่ล่ะให้ ดี วาย ไปเพราะว่าก็รู้สึกว่าเออก็เราก็เรียกว่าอะไรทำแบรนด์ของเราเราก็อยากให้คนใช้ ฝากผลงานด้วยนะครับก็จะมีเป็นซีรีส์ครับ My Love Make Up ครับเขียนรักด้วยยางลบครับตอนนี้ออนอยู่ที่ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับได้แล้วก็มีคอนเสิร์ตครับ Gemini Fourth Run the World Concert ครับที่ Impact Arena ครับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาครับกับวันที่ หนึ่ง กันยาครับก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับตอนนี้บัตรรอบที่ สอง ยังเหลืออยู่ครับแล้วก็จะมีนี่แหละที่มาถ่ายแมกกาซีนในวันนี้นะครับของ Vogue นะครับแล้วก็ผลงานทั่วไปเลยครับใช่ใช่ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับนี่ ไอ จี ขึ้นตรงนี้ครับนี่เลิศมากขอบคุณครับ